A power so elemental, it's sculpted from nature. What is this power? OnePlus 11, the shape of power.
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิก Thamtamjai ทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมต้าเหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ครับเราอยู่กับช่วง Thamtamjai Talk นะครับ ก็เป็นรายการใหม่นะที่ผมเพิ่งคิดขึ้นมานะครับ เป็นรายการที่เหมือนกับผมนั่งคุยกับเพื่อนๆนะครับในบรรยากาศสบายๆนะครับไม่ได้มี element ไม่ได้มี การทำ B-roll ทำอะไรที่มันดูหวือหวา แต่ว่าเป็นการเหมือนอัปเดตข่าวหรือ ใช้คำว่ามานั่งพูดคุยกันให้เราสนิทกันมากขึ้นนะครับ โดย topic ที่วันนี้ผมจะมาคุยกันก็คือคุยถึง oneplus 11 นะครับ oneplus 11 เนี่ยเป็นสมาร์ทโฟนเรือธงจากทาง oneplus ที่เพิ่งเปิดตัวไปสดๆ ร้อนๆนะครับเมื่อประมาณ 2 วันที่แล้วนะครับ หลายสื่อทั้งในไทยแล้วก็ในต่างประเทศนะครับ โดยเฉพาะในต่างประเทศเนี่ยก็เรียกได้ว่าชมนะครับ oneplus 11 ว่านี่คือสมาร์ทโฟนที่ให้เขารู้สึกว่านี่คือ oneplus ในรอบหลายปีที่ผ่านมานะครับ อย่าง MKBHD นะครับก็ชมว่าเฮ้ย oneplus 11อ่ะเป็นสมาร์ทโฟนที่ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ หรือ GSM Arena เองนะครับก็รีวิวว่า oneplus 11 เป็นสมาร์ทโฟนที่มีภาพรวมที่ทำให้นึกถึง oneplus ในอดีตอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าเรามานั่งดูสเปคของ oneplus 11 เนี่ยก็ต้องบอกว่าในเรื่องของจอเองก็จัดเต็มนะครับ เพราะว่าสเปคจอเนี่ยคือ 6.7 นิ้วนะครับ เป็นจอ Full AMOLED นะครับแบบ LTPO Gen 3 ด้วยนะครับ ก็แน่นอนว่ามัน Adaptive Refresh Rate ได้ตั้งแต่ 1 ถึง 120 Hz นะครับ แปรผันตามการใช้งานเนาะ แล้วก็ตัวสเปค CPU เองนะครับก็จัดเต็มนะครับด้วยชิป Snapdragon 8 Gen 2 นะครับชิป Snapdragon 8 Gen 2 เนี่ย อันนี้ขอพูดนิดหนึ่งนะครับว่ามันเป็นชิปที่มีการอัปเกรดขึ้นมาหลาย ๆ จุดจาก Snapdragon 8 Gen 1 ในปีที่แล้วนะครับ คือต้องยอมรับว่า Snapdragon 8 Gen 1 ในปีที่แล้วเนี่ยเมื่อ port นะครับลง Android หลาย ๆ ตัวเนี่ยมีความร้อนของตัวเครื่องค่อนข้างเยอะนะครับ ลูกค้าเนี่ยบ่นนะบ่น Snapdragon เลยบ่นทาง Qualcomm เนี่ยว่าเฮ้ยทำไมชิปตัวนี้มันร้อนจังเลยนะครับถ้าไม่ได้มี Vapor Chamber ที่ใหญ่พอเนี่ยก็จะทำให้ตัวเครื่องมีความร้อนสะสมค่อนข้างเยอะนะครับหลายคนก็บ่นกันนะปีนี้ Qualcomm เองก็มีการแก้ไขแล้วก็พัฒนาในจุดนี้นะครับทำให้ชิป Snapdragon 8 Gen 2 เนี่ยมีความร้อนสะสมเนี่ยน้อยกว่า Snapdragon 8 Gen 1 นะครับในสมาร์ทโฟนหลาย ๆ ตัวที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้นะก็เรียกได้ว่ามีความร้อนที่น้อยลงนะครับ แล้วก็มีการเตรียมพร้อมนะครับรับมือกับ Snapdragon 8 Gen 2 ถือว่าดีขึ้นในหลาย ๆ ค่ายนะครับ อย่าง Samsung เองนะ Galaxy S23 Ultra เนี่ยก็มีการทำ Vapor Chamber ที่ใหญ่ขึ้นกว่าตอนเป็น Samsung Galaxy S22 Ultra ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า Android ในปีนี้น่าจะมีการปรับปรุงในเรื่องของระบบระบายความร้อนกันในหลาย ๆ ค่ายนะครับ แล้วก็บวกกับทางด้านของ Qualcomm เองที่ผลิตชิป Snapdragon 8 Gen 2 ที่มีความร้อนน้อยลงเนี่ยผมเชื่อว่า มันก็น่าจะทำได้ดีขึ้นในเรื่องของการจัดการพลังงานนะครับ ส่วนเรื่องของความแรงไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับ ชิป Snapdragon 8 Gen 2 เป็นชิปที่แรงที่สุดจากทางฝั่ง Android ณ เวลานี้แล้วนะครับคำถามคือแรงเท่าชิป A16 Bionic ไหมนะครับ ก็ถ้าเราจะมาคุยกันที่เรื่องของ benchmark ก็ต้องบอกว่ายังสู้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า A16 Bionic benchmark เขาคะแนนค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าในเรื่องของการใช้งานจริงๆเนี่ยมันไม่ได้แตกต่างกันนะครับ ทีนี้เรื่องของกล้องล่ะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับ oneplus 11 นะครับ oneplus 11 เนี่ยก็แน่นอนว่ามีกล้องหลักมา 3 ตัวนะ แล้วก็เลนส์หลักเองก็คือใช้เซ็นเซอร์จากทาง Sony เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเซ็นเซอร์ Sony IMX 890 นะครับ ขนาดเซ็นเซอร์เนี่ยจะอยู่ที่ 1 ต่อ 1.56 นิ้วนะครับ ก็ไม่ได้ใหญ่เทียบเท่ากับเรือธงในตัวอื่น เพราะว่าเรือธงในตัวอื่นเนี่ยมันจะมีขนาดเซ็นเซอร์ที่ประมาณ 1 ต่อ 1.3 นะครับ 1 ต่อ 1.28 หรือบางตัวก็ไปเซ็นเซอร์ 1 นิ้วแล้วนะครับ แต่ว่าเซ็นเซอร์จากทาง Sony ที่เป็น IMX 890 เนี่ยมันยังคงมีขนาดเซ็นเซอร์ที่อยู่ที่ 1 ต่อ 1.56 นิ้ว แต่ถามว่า 1 ต่อ 1.56 นิ้วมันเล็กไหม ก็ไม่เล็กนะครับ ถือว่ามีขนาดเซ็นเซอร์ที่อยู่ในเกณฑ์ที่ใหญ่ในปี 2023 แบบนี้นะครับ ผมก็เดี๋ยวรอเล่น oneplus 11 อีกทีหนึ่งว่าคุณภาพกล้องเป็นอย่างไรบ้างในการใส่เซ็นเซอร์ตัวนี้มานะครับ แล้วก็เลนส์ Ultra Wide นะครับ ก็มีการใช้เซ็นเซอร์จากทาง Sony เช่นเดียวกันนะครับ เลนส์ Ultra Wide เนี่ยเขาใช้เป็น IMX 581 นะครับ ความละเอียด 48 ล้านเนาะ แล้วก็กล้องเลนส์ telephoto นะครับเขาใช้เซ็นเซอร์เป็น IMX 709 ความละเอียด 32 ล้านนะครับ แต่ผมโน้ตไว้นิดนึงว่าอันนี้แอบเสียดายนะครับว่า OnePlus เนี่ยยังคงให้เลนส์ telephoto ที่มีการซูมเนี่ยแค่ Optical 2 เท่าเท่านั้นนะครับ คือผมคิดว่าในปี 2023 แบบนี้อย่างน้อยๆนะควรได้สัก 3 เท่า เพราะว่าระยะ 2 เท่าอ่ะ focal length นะครับมันจะระยะประมาณสัก 50 มิลนะครับ แล้วผมเชื่อเลยว่าพอบวกกับ Hybrid Zoom หรือ Digital Zoom เนี่ยมันน่าจะได้สูงสุดที่ 10 เท่าหรือ 15 เท่าที่คุณภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณให้ Optical 3 เท่า อย่างน้อยๆ เวลาซูม 10 เท่ามันจะชัดขึ้น หรือซูม 15 เท่ามันก็จะชัดขึ้นกว่าการที่เป็น Optical 2 เท่านะครับ ผมคิดว่าอย่างน้อยๆ ในปีนี้ควรจะ Optical 3 เท่าได้แล้วนะครับ เพราะว่า วัตถุประสงค์ในการใช้สมาร์ทโฟนของเราในยุคปัจจุบันมันเปลี่ยนไป มีหลายคนที่เอาโทรศัพท์มือถือไปดูคอนเสิร์ต ถ่ายวิดีโอในงานคอนเสิร์ต คุณจะเห็นว่ามันมีธุรกิจ เรียกว่าเป็นธุรกิจให้เช่าโทรศัพท์ S22 Ultra ขายดีมากในปีที่แล้วกับ คอนเสิร์ตประเภทนี้นะครับ คือใครมีก็ถูก เฮ้ย มึงยืมหน่อย กูยืมเครื่องมึงหน่อยไปถ่ายคอนเสิร์ตเกาหลี คอนเสิร์ตนู่นนี่นั่น popular มาก S22 Ultra ในปีที่แล้ว Samsung เลยเห็นว่านี่คือจุดเด่นของ S22 Ultra ปีนี้เขาจึงทำให้การซูมของ S23 Ultra มันเด่นขึ้นไปอีกนะครับ ก็แน่นอนมันตอบโจทย์กลุ่มคนเหล่านั้นอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่แค่ว่าใช้ S23 Ultra คือต้องมาซูมแค่พระจันทร์ไม่ใช่นะครับ ก็ <laughs> นอกเรื่องไปนิดนึงก็กลับมาที่ OnePlus 11 นะครับ ก็อยากให้ถ้าเป็นตัว OnePlus 11T ออกมาปลายปี ก็อยากให้มีการอัปเกรดในเรื่องของเลนส์สัก Optical 3 เท่านะครับ จะดีขึ้นกว่านี้มากๆนะครับ แล้วก็เรื่องอื่นๆของ OnePlus เองก็แน่นอนว่ามีแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์อแล้วก็รองรับ Fast Charge 100 วัตต์นะครับ น่าจะเป็นตัว 100 วัตต์สำหรับตลาดบ้านเรา แต่ว่าตลาดของอเมริกาเนี่ยจะอยู่ที่ 80 วัตต์นะครับ แล้วก็จะมีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวระบบ Android เองก็แน่นอนเขาใช้ Oxygen OS เวอร์ชัน13 นะครับ แน่นอนหลายคนบอกว่าเฮ้ย Oxygen OS มันคือ Color OS หรือเปล่า ก็จะบอกว่ามันก็จะเรียกแบบนั้นก็ได้ แต่ว่ามันก็ยังคือ Oxygen OS นะครับ ใน UI บางตัวชุดคำสั่งมันก็ยังเป็น Oxygen OS อยู่บ้างนะครับ ถามว่ามันจะ clean เท่าเมื่อก่อนไหม ผมว่ามันอาจจะไม่ได้ clean เท่าเมื่อก่อน แต่ว่า อย่าลืมนะครับ ใครที่ไม่เคยลองเล่น Oppo สมัยใหม่หรือ OnePlus สมัยใหม่ ผมว่าแอปพลิเคชันที่ติดมากับเครื่องอ่ะมันก็ไร้สาระน้อยลงนะครับ เน้นในเรื่องของความเป็น Pure Android มากขึ้น ไม่ได้มียัดแอปพลิเคชันแบบไม่ค่อยได้ใช้มาเหมือนเมื่อก่อนสมัยก่อนเหมือน Samsung อะไรเงี้ย เดี๋ยวนี้เขา clean มากขึ้นนะครับ อันนี้สำหรับใครที่ไม่เคยใช้ Android ยุคใหม่ๆนะครับ ROM Android ทุกตัวในยุคปัจจุบันผมว่าค่อนข้าง clean มากขึ้นกว่าเมื่อก่อนค่อนข้างเยอะนะครับ และนี่ก็คือ oneplus 11 นะครับที่ผมมานั่งคุยกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้าผมได้เครื่อง oneplus 11 มาเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะทำรีบรีวิวลงไปในช่องให้นะครับ ตามสไตล์ช่องเราเหมือนเช่นเคยนะครับ แน่นอนว่า OnePlus ไม่พลาดอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ได้ลองเล่น แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ tier 1อาจจะเป็น tier 2ในเรื่องของการได้เล่นเครื่องนะครับ ก็เดี๋ยวรอเครื่องว่างเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะไปยืมมารีวิวให้กับเพื่อนๆเหมือนเช่นเคยนะครับ แล้วก็ Samsung Galaxy S23 Ultra นะครับ ช่องเราเดี๋ยวมีรีวิวแน่นอนนะครับ ผมซื้อไปแล้วนะ ก็ซื้อเองรีวิวเองนะครับ ก็อยากจะรีวิวในเชิงของผู้บริโภคจริงๆเลยแหละว่า เป็นอย่างไรในการใช้งานเดี๋ยวรีวิวแบบจัดเต็มทุกฟังก์ชัน แล้วก็เรื่องของกล้องเหมือนเช่นเคยอย่างแน่นอนนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้เรามาคุยกันแบบชิลๆนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ครับ กด Subscribe กับ Channel thamtamjai ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้าขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ราคา OnePlus 11 ในอเมริกาและอินเดียตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ 23,000 บาท แต่ถ้าเราดูสถิติจากเมื่อก่อนอย่าง OnePlus 10T ที่เปิดตัวไปนะครับ OnePlus ประเทศไทยเนี่ยจะตั้งราคาสูงกว่าประมาณสัก 3,000 บาท ผมคิดว่า OnePlus 11 ที่กำลังจะเข้าไทยวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้ น่าจะมีราคาอยู่ที่ 27,990 บาท อันนี้คือเดาล้วนๆนะครับ